อ่ะนะครับตัวนี้นะครับเป็น SANRENMU นะครับรุ่น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับผมอ่ะนะครับก็เขาจะมาพร้อมกับวัสดุใบมีดนะครับแซนวิกนะครับ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น นะครับสีเงินผิวซาตินนะครับด้ามจับนะครับผมเป็นวัสดุ จี สิบ นะครับผมนะนะครับทำลวดลายมาสวยงามนะครับผมนะนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสนะครับดูเป็นคลื่นสวยงามมากๆเลยนะครับมีคลิปเหน็บมาให้นะครับมีรูรอยเชือกรูรอยพาราคอร์ดที่ท้ายด้ามนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันปุ่มทุบกระจกมาด้วยนะครับผมระบบเปิดเป็นระบบมี สอง ระบบให้เลือกนะครับ ก็คือ flipper เปิดเร็วแล้วก็ thumb stud มือขวามือซ้ายนะครับ เล่มนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือมีสวิตช์เลื่อน ถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะไปดันกับตัว liner lock ทำให้ไม่สามารถพับเก็บได้นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบล็อก สอง ชั้นละกันนะครับผม แล้วก็มีสีหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก รุ่น จี บี นะครับผม หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จี บี นะครับ เล่มนี้ก็มาพร้อมกับสีดำนะครับ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของสีด้ามจับที่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับผมนะสวยงามมากๆเลยครับ ถ้าเกิดท่านชอบมีดสวยๆแบบนี้ พบกันได้ที่ EDC-The Best Thing ครับผม ขอบคุณมากครับ